ถ้าสนใจอยากรู้ประสบการณ์เกี่ยวกับการถ่ายภาพของคนที่มีอาชีพอาชีพเดียวตลอดระยะเวลา สามสิบ ปี ก็คือการเป็นช่างภาพอาชีพ และถ้าอยากรู้ทริคเทคนิคเคล็ดลับที่ไม่ค่อยมีใครก็บอกกัน ล้อมวงเข้ามาครับ เพราะตอนนี้ผมกำลังจะตั้งวงเล่าเมาเรื่องภาพ
One, two, three, come on!
คือพอดีว่าในช่วง โควิดเนี่ยที่ต้อง กักตัวกันอยู่บ้านอ่ะใช่ไหม มีเวลาว่างเยอะก็ไปเก็บผลงาน ที่เก็บไว้เรียงๆก็ไปเปิดดู เฮ้ยมันทำให้เหมือนกับว่า มันย้อนกลับไป ย้อนกลับไปจากสิ่งที่หลายๆอย่างเนี่ยเรา ลืมไปแล้ว นี่อย่างที่บอกอ่ะพอช่วงที่เราผมมานั่งรื้อของ เก็บชั้นวางหนังสือเนี่ยมันเจอผลงานเก่าๆเนี่ยเนี่ยผลงานเก่าๆผลงานเก่าๆของผมนะเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลย หลายๆเซตเรามีความรู้สึกเออมันย้อนไปนึกถึงตอนที่เราทำวันนั้นอ่ะ เนี่ยโดยเฉพาะพวก พวกงานเซ็กซี่ งานเซ็กซี่แบบนี้ งานเซ็กซี่แบบนี้ ผมถ่ายให้หลายเล่มมากนะเมื่อก่อน เมื่อก่อนการถ่ายเซ็กซี่มันไม่ใช่ง่ายนะ มันไม่เหมือนทุกวันนี้นะที่ว่า โพสตอนนี้ สิบโมง บ่ายสองหานางแบบแล้วก็ถ่ายได้นางแบบมีทุกอบตมีทุกตำบลน่ะเป็นเหมือนสินค้าโอท็อปเลย เมื่อก่อนเนี่ยถ่ายแฟชั่นเซ็กซี่หนึ่งเซตเนี่ย โอ้โหมันต้องแบบ วางแผนกันแบบ นานมากอ่ะเพราะว่า เราทำ magazine นะ เราก็จะมีคู่แข่งเรา ที่เป็น magazine เล่มอื่น แล้วการจะหานางแบบสักคนมาถ่ายไม่ใช่เรื่องง่ายนะ แล้วการที่เราทำ magazine แล้วเนี่ย เราก็ต้องการที่ไม่อยากไปชนกับใครไงเราก็อยากให้ เล่มของเราเนี่ยมันมีนางแบบที่ไม่ซ้ำคนอื่นดังนั้นการเขาเรียกว่าเฟ้นหานางแบบที่ไม่เคยถ่ายมาก่อนเนี่ยนะ ก็ยากยากมาก เสร็จแล้วต้องทำยังไงวะคอนเซ็ปต์เพื่อให้ ให้เขาเนี่ย เออ เข้าใจและยอมมาถ่ายกับเรายิ่งถ้าเราเป็น magazine เงินน้อยเนี่ย มันไม่เหมือนงานโฆษณาใช่ไหมที่แบบทุ่มเงินไป โอ้โหมันก็ต้องใช้ เขาเรียกว่าองค์ประกอบอื่นเยอะมากต้องทำคอนเซ็ปต์ค่อนข้างชัดเจนมากเลยนะแล้วก็วางแผนกัน ว่าจะทำงานออกมายังไงส่วนอย่างเนี้ยถ่ายแฟชั่นพวก เวลาช่วงซัมเมอร์เนี่ยเราจะทำงานก่อนล่วงหน้าสักครึ่งปีแล้วมั้ง มันก็จะมี ลูกค้าลูกค้าเวลาเขาลงแฟชั่นทีเนี่ยอันนี้ นาตาลีเดวิดนะครับเซตแรกของนาตาลีเดวิด อ่า ปีอะไรเนี่ย ปีสองพันแปด ย้อนไปแต่กี่ปีแล้ว มันต้องวางแผนถึงขั้นแบบว่า ขั้นตอนทั้งหมดต้องทำยังไง คอนเซ็ปต์จะเป็นยังไง เพราะลูกค้าจ่ายเงินเยอะมากนะ ลงแฟชั่นเล่มหนึ่งเนี่ย ผมว่าก็น่าเสียเป็นแสนอะเสียเป็นแสน อืม แล้วทีนี้เราก็ต้องมาดูด้วยว่าแล้วเล่มอื่นอะเพื่อนที่มัน ถ่ายเล่มอื่นเขาจะถ่ายใคร ถ้ามันไปวางกันบนแผงเนี่ย มันไปจ๊ะกันบนแผงเนี่ยใช่ไหม สู้ไม่ได้หรอวะ คือช่างภาพ รุ่นผมเนี่ย มันถึงมีลายเส้นค่อนข้างชัด จริงๆไม่ใช่อะไร เพราะว่าถ้ามันไปทำเหมือนกัน ใช่ไหมเวลามันไปวางบนแผงเนี่ยเชื่อนั่นมันลายลายเส้นเขาอ่ะ เราไป เหมือนเขาเรียกว่าอะไร ของก๊อปทำเหมือนอ่ะ ตายเราตายแน่นอน เพราะเราคาดไม่ได้ว่าไม่รู้ว่ามันจะไปจ้ากันเมื่อไหร่ ยกตัวอย่างอย่างเวลามี ค่ายเพลงออกเทปใช่ไหม หรือหนังเวลาโปรโมทเนี่ยก็พวก บรรดา พี อาร์ ทั้งหลายเขาก็จะมาเสนอว่าอ๋อมีนางแบบนะคะเนี่ย ดาราคนนี้นะคะ ให้พี่เล่มเดียวนะคะ ส่วนใหญ่พูดอย่างนี้หมดแหละ แต่จริงๆเขาก็ไปทุกเล่มอะ ถ้างั้นเวลา ถ่ายเสร็จปุ๊บ ช่วงเวลาหนังสือวางแผง โอ้โหแม่งมาจ๊ะกันน่ะนางแบบคนเดียวกันน่ะ แล้วทีนี้ถ้าของเรา ถ่วยเขาอะ ตายไหมมันเกิดเลย ทีนี้ไม่ต้องเกิดเลย จบเลยนะ เนี่ยคอนเซปต์ก็เป็นเรื่องสำคัญ อืม เนี่ยผมถ่ายไว้เยอะมากเลยนะเมื่อก่อนเนี่ย เซ็กซี่เนี่ย นี่เป็นแอนนาลิชานะ ปีนะ ปี สองพันแปด สองพันเจ็ดเนี่ย เยอะแยะ แล้วก็มีถ่ายให้กับ Mix Magazine ใน จี เอ็ม Magazine เนี่ย อย่างนี้เป็นโอซาแวง ก็ต้องมีคอนเซ็ปต์ วางคอนเซ็ปต์ว่า ต้องมีคอนเซ็ปต์ การคิดคอนเซ็ปต์วาง ให้เป็นเซต มันไม่ใช่ถึงเวลาปุ๊บ แล้วก็ มาถ่าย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 เลย คือมัน มีขั้นตอนเยอะกว่านั้นอ่ะ เอาง่ายๆ เวลาผมถ่ายภาพเซ็กซี่หนึ่งเซตเนี่ย เวลาเราทำการบ้านให้สไตลิสต์เนี่ยเช็คถึงขั้นว่า เฮ้ย นางแบบเนี่ย ประจำเดือนมาวันไหนอ่ะ เฮ้ย นี่เรื่องจริงนะ ไม่ใช่ตลกนะ เพราะอะไร เพราะเวลา เมนมาเนี่ย บางคนน่ะ ท้องมันป่อง เออ แล้วมันใส่ชุด ว่ายน้ำใส่ชุดเซ็กซี่อ่ะไม่ได้ มันไม่สวยไง หนักกว่านั้นคือบางคนเนี่ยแบบ ทำงานไม่ได้เลย ปวดท้องทำงานไม่ได้เลย คือ พวกเนี้ย สำคัญมาก งานที่เรามีคอนเซปต์แบบบางทีเราไม่ต้องการโพสเราเราต้องการเป็น feel ที่มันเป็นอารมณ์อะ เออเราจะดึงอารมณ์ตรงนั้นออกไปยังไงเนี่ยอันนี้สำคัญมันต้องโอ้โหใช้ เทคนิค หลากหลายมากมันจะมีเทคนิคเขาเรียกว่าการใช้กล้องแทนสายตาเนาะบุคคลที่หนึ่งบุคคลที่สองบุคคลที่สามเนี่ย เออพวกนี้มีความสำคัญมาก อย่าเพิ่งงงอ่ะยกตัวอย่าง อ่ะอย่างนี้ อย่างทั่วๆไปเนี่ยคือกล้องเนี่ยแทนสายตาบุคคลที่สองนางแบบมองใช่ไหมอันนี้เก๋ชลดาโหนานมากปีอะไรปะ สองพันเจ็ดอ่ะประมาณสองพันเจ็ด กี่ปีแล้วไม่รู้ คือนางแบบมองกล้องปุ๊บ เราคนดูดูเวลาเราดูภาพเนี่ยเราก็จะรู้สึกเหมือนว่า เขามองเราใช่ไหม ฉะนั้น กล้องมันแทนสายตาเรากล้องคือเป็นบุคคลที่สอง แต่ การใช้กล้องแทนสายตาบุคคลที่สามเนี่ยมันก็จะทำยกตัวอย่างมันเหมือนกับว่ามันเหมือนแอบดูอะ พอนึกภาพออกไหม คือเราผ่านเข้าไปเห็นทีนี้เวลาถ่ายภาพเซ็กซี่เนี่ย แล้วเราใช้ทริค กล้องแทนสายตาบุคคลที่สามเนี่ยเออมันน่าสนใจ ยกตัวอย่างมันเหมือนว่า เวลาเราเห็นภาพเซ็กซี่ที่นางแบบออกมาโพสเนาะโพสแล้วก็ยืนแบบถอดเสื้อมองกล้องใช่ไหม แรกๆอาจจะดูรู้สึกเฮ้ยโอ้ตื่นเต้นเว้ยแต่พอดูไปสักพักเนี่ย เป็นไง มันอาจจะ เฉยๆอ่ะแล้วจะมีความรู้สึกเหมือนว่า เออ เฮ้ยมันผู้หญิงดีเปล่าวะขอโทษนะนี่จริงๆ ก็คือมันยืนถอดเสื้อผ้าให้เราดูอ่ะใช่ไหม แต่ถ้าเราใช้กล้องแทนสายตาบุคคลที่สามอารมณ์ประมาณเหมือนเราผ่านไปเห็นยกตัวอย่างเช่น ถอดเสื้อผ้าเหมือนกันนะแต่ว่า เขาอาจจะ ไม่มองกล้องหรือว่าเราใช้ ใช้โฟกราวเข้าไปช่วยเอาโฟกราวมาบังถ่ายผ่านไปเหมือนอารมณ์ประมาณถ่ายผ่านขอบหน้าต่างขอบประตูอะเหมือนอารมณ์คนเราเดินผ่านไปแล้วเราเหลือบเข้าไปเห็นเฮ้ยพอดีในห้องนั้นน่ะมีผู้หญิงคนหนึ่งเขากำลังเปลี่ยนเสื้อผ้า อารมณ์มันเนี่ยโอ้โหมันจะแบบ อีกเรื่องเลยนะมันคือการเล่นกับจินตนาการถูกไหม แล้วผู้หญิงที่เขาถอดเสื้อผ้าในห้องส่วนตัวของเขาอ่ะ เขาจะดูไม่ดีไหมไม่ใช่ถูกไหม แล้วตรงเนี้ย ทริคเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย มันมันทำให้ภาพมันน่าสนใจ แล้วมันไม่ใช่แค่ การถ่ายภาพคนหรือถ่ายเซ็กซี่นะ ทุกอัน ที่เกี่ยวกับการถ่ายภาพไม่ว่าจะถ่ายเป็น คนสัตว์สิ่งของพวกเนี้ย มันก็มีทริคเล็กๆน้อยๆพวกนี้เหมือนกัน แค่เรื่องราว ของ คำจำกัดความต่างๆนะอย่างอย่างทุกวันเนี้ยบางคนบอกเอ้ยมีสายอะไร สาย portrait สาย land street พวกนี้ถามจริง ว่า เข้าใจมันแค่ไหน เออเมื่อก่อนเนี่ยเราก็ไม่เข้าใจนะ ว่าเฮ้ยไม่มีทำไมวะศิลปะคือศิลปะ แต่พอ ทำงาน และเรียนรู้จากสิ่งที่ ถูกสิ่งที่ผิดมาจนถึงวันนี้เราถึงเข้าใจว่าเฮ้ยมันมีผลอย่างมาก ถ้าเราไม่เข้าใจมันจะทำให้เราไปสู่เป้าหมายที่แบบมันผิดเลยมันผิดตั้งแต่เริ่มต้นอ่ะ พอเริ่มต้นผิดทุกอย่างแม่งผิดหมดเลยอันเนี้ยเดี๋ยวจะค่อยทยอยเล่าให้ฟัง คลิปแรกเป็นเขาเรียกว่าเป็น ผมลงก่อน intro ก่อนซึ่ง ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาภาพมาให้ดูด้วยอ่าแล้วอาจจะ อธิบายเทคนิคต่างๆในแต่ละอันว่าจับแสงอะไรยังไง อ่านี่ผมเจอถุงนี้อีกถุงหนึ่ง นี่คือส่วนน้อยนะ เมื่อก่อนเนี่ยเรา เราเก็บผลงานเดี๋ยวนี้เขาเก็บเป็นไฟล์ใช่ไหมสมัยก่อนนี่เราต้องเก็บแบบนี้ ก็เขาเรียกว่า proof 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 คือการที่พิมพ์มาเป็นตัวอย่างก่อนจะพิมพ์จริง เราก็จะมาตัด ตัด แล้วเก็บไว้ แล้วก็อันนี้เป็นของตอนถ่ายทีวีรีวิว บีมาติกา พวกนี้จริงๆมีเยอะมากแต่ไม่ไม่ค่อยอยากโชว์มากเพราะว่า อืมมันนานมากแล้วเนาะ หลายคนเดี๋ยวนี้เขาก็โด่งดังแล้วนะ เขาอาจจะ แล้วบางคนเนี่ยเขาก็ ตอนนี้เขาเขามีการพัฒนาเขาเรียกมีการพัฒนา นะทั้งร่างร่างกายหรืออะไรเยอะแยะไปหมดนะบางทีเอาลงเอาผลงานเก่าๆมาลงเนี่ยเขาอาจจะไม่เลิฟก็ได้เขาอาจจะบอกอุ้ยเอา รูปกูตอนนั้นมันเหมือนเราดูรูปสมัยก่อนอะแล้วเราจะรู้สึกอู้มันเชยอะอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่ ชมพู่อาริยา ถ่ายให้ทีวีรีวิวเนาะ นี่ถ่ายให้ทีวีรีวิว แดนแดนบีม เนี่ยผมนั่งดูเป็นวันเลยนะผมนั่งดูแล้วผมนึกถึงตอนที่ ที่เราทำงานณวันนั้น เออนึกถึงการวางแผนการแก้ปัญหา สิ่งต่างๆที่เราเจอว่าในการทำงานวันนั้นเนี่ยเนี่ยเซตเนี่ยมันเจออะไรบ้าง เพราะว่าในแต่ละครั้งที่ทำงานเนี่ยมันเจอปัญหาไม่เหมือนกันหรอกแล้วก็ เฮ้ยเราเตรียมงานยังไงวะปัญหาเฉพาะหน้าเราแก้ไขยังไงวะ เยอะมากอ่ะ นี่นี่เฉพาะแค่แค่ ปรูฟนะนี่คุณชมพู่ เนี่ย เป็นเซตที่ ดี ทู บี ก่อนที่ นี่ บิ๊กใช่ไหมเออบิ๊กจะจะเสีย นี่อนันดา ยังกระตอกกระตอกเลย คนจะชอบดูหรือเปล่านะ คือเดี๋ยวจะกลายเป็นแบบดูแล้ว เฮ้ยแม่งช่างภาพแก่ๆนั่งเล่าเรื่องอะไรให้ฟัง บีมอันนี้ครับช็อตนี้ผมลากสายอ่ะลากสายไปประมาณสองร้อยเมตรอ่ะผมต้องซื้อสายไฟแบบยาวมากๆลากไปแล้วก็ใช้หัวไฟที่เสียบปลั๊กนะ แล้วก็ใช้กล้องอันนี้เป็นยุคฟิล์มอยู่ใช้กล้องมามิยา ต่อ ก็ต้องต่อสายซิงค์ พันคอตัวเองลงไปและมีผู้ช่วยหนึ่งคน ชื่อไอพี่ต้น ดูอยู่เปล่า มันต้องเอาไฟเนี่ยลงไปในน้ำกับผม ตรงนี้ ลงไปน้ำตกตัวผมก็อยู่ในน้ำตกและคิดดูสายไฟต่อกับไฟเนี่ยลากสายผ่านมาสองร้อยเมตร ลงไปน้ำตก นะ ไปถ่าย เฮ้ยตอนนั้นทำได้ไงวะมานั่งคิดเชี่ยถ้าไฟรั่วนิดเดียวก็ บรรลัยเลยนะเนี่ย เออ เฮ้ยน่ากลัวเออพอพอพอไปนึกถึงว่าแม่งน่าแม่งน่ากลัวจริงอ่ะ นะ ก็ ใครสนใจ อยากรู้ ตามดูนะครับตามดู ใน playlist อันนี้ใครอยากซักถามอยากจะรู้อะไรก็ ถามมาได้ใน คอมเมนต์นั่นแหละ ก็คิดว่า มันน่าจะมีประโยชน์ อย่างน้อยมันมีประโยชน์ตรงที่ผมแม่งได้ระบายไว้ นี่โหยังมีอีกเยอะมากเลยนะ โอเคเดี๋ยว ไว้เจอกัน คลิปต่อๆไป ขอบคุณมากครับ เยอะหมดนะ อันเนี้ยสอนราม